สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เย็นวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพิ่งกลับเข้ามาจากออกไปถ่ายคลิป <laughs> เลยเห็นยายอ้วน มาซอยถือท่านผู้ชมนะครับวันนี้แวะตลาดท่านผู้ชม ตลาดสดตำบลหนองหลวงพี่น้องนะครับผม
มีดอกกระเจียวน้ำ
ที่จริงยายอ้วนมามื้อนี้ยายจอยมีเมนูอยู่บ่
ไก่ไก่ใส่วันเสร็จ
ไก่บ้านบ่
ไก่บ้าน
เออ เพิ่นว่าไอ้ร้านจับอ่า
ไก่
ไก่มัตนา
จับได้เยอะ
จับได้บ่
เออ
ไก่บ้านพี่น้องแต่ว่ามันจับยากแน่เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ
มันไม่คอ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคอกพี่น้องเพิ่นปล่อยไว้มันก็ขึ้นน้ำน้ำก่อไผ่น้ำต้นสำสาต้นไม้ใหญ่ เพิ่นว่ามีเมนูอยู่เด้อว่าซั่นแต่ว่าบ่าวเฒ่าแวะตลาดกันเลยนี่มื้อนี้ได้ อันนี้ดอกกระเจียวพี่น้องงามงามกระเจียวโคกเบิ่งเนี่ยยายอ้วน
ทำทำนะ
อันนี้แม่หมูเพิ่นซื้อมาฝากตะวินดอกพี่น้องเนี่ย
อืม
นี่กระเจียว กินกับปน
ทำกระปน
อ่ากระเจียวโคกออก
กระเจียวออกแล้วเนาะ
อันนี้เปิดดูยายอ้วน อันนี้เป็นหนัง
นั่น
เห็นยายอ้วนว่าพี่สาวอีกคนนึงเอาขี้เหล็กมาให้
เออ
ผักขี้เหล็กมาให้
นี่แหละนี่แหละ
ได้ซื้อไม่เพิ่น
เออจะแกงใส่
แกงใส่ผักขี้เหล็ก
เออ
เพิ่นเอามาให้ยืนปะ
เออต้มแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นเฮียนไว้แล้วอืม
ต้มแล้ว เออ นะครับอันนี้บ่าวเฒ่าก็ได้มื้อนี้ได้หน่อไม้
อืมไม่แกงแกง
ได้หน่อไม้ให้เจลอตเตอรี่แกงอันนี้หน่อไม้สด
เจียวลอตเตอรี่
อันนี้ก็จะเป็นชุดผัก นี่พี่น้องชุดผักร่วมเห็ดร่วมผักพี่น้องฟักทองบวบแล้วก็เห็ดนะครับแล้วก็ผักแมงลักผักหยังมีหมด
นี่คืออย่าง
แล้วก็ได้หมูมานี่ ได้สันข้อหมูมาทำน้ำตกหมูให้เจประเทศน้ำตกหมูอันนี้ ซื้อมาฝากพี่สาว เนื้อเนื้อติดมันหน่อยๆเนื้อหมู
เดี๋ยวอยากจะเห็น
เอ้
อยากเห็นเนี่ย
ยายอ้วนมักเนื้อแดดเดียวแซ่บๆตัว
เอออยากจะมัก
เมื่อนั้นยายจอยปิ้งให้ซิมไหม
เออมันเหลือเท่านั้น
เอาเพิ่นว่าหำปั้นกับข้าวเหนียวลองมึงดู
เออ
ว่ายายอ้วนมักแซ่บบ่ว่าซั่น
เออ
แซ่บตัวละ
พอดี นะ
หมดแล้วบ่ที่ซื้อมาให้
มาแล้ว
หมดแล้วท่านผู้ชมไว้พี่สาวเพิ่นย่ำเที่ยงหรือย่ำมื้อเช้าเพิ่นปิ้งกินย่ำเช้าเอ่อให้เพิ่นเฮ็ด
ยามเช้า อืมอย่าเทเด็ดเดียว
งวดที่แล้วว่าท่านได้ตากกันบ่แดดบ่มี
แต่พอไม่
มักและปิ้งทอดเลย
มักแบบ ยามมื้อเช้ายามแลงปิ้งยามมื้อเช้าทอด พอดี
<laughs> เอาอันนี้ อันนี้อย่านั่งพี่น้องมาแกงใส่หน่อไม้นี่แหละมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้เมนู แกงหน่อไม้กับพวกเห็ดร่วมพี่น้อง
เฮ็ดเรื่อง
แล้วก็ เอาสันข้อหมูมา
ย่าง
มาเห็ดน้ำตกน้ำตกข้อหมูอันนี้ดอกกระเจียวไปยายอ้วนถือนั่นละ
เฮ็ดด้วย
ถือผักไปน้ำเดี๋ยวจังจะไปบ้านเจลอตเตอรี่
เออ
ไป นะครับยายอ้วนมาถือซอย ท่านผู้ชมพอกันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับกำลังจะเมืดพี่น้องบ้านเฮานะครับช่วงค่ำ อ่า วันนี้นะพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ หลักสิบนะครับคนด่านขุนทดนะครับชุดบนหลักสิบบนพี่น้อง นะครับเขาตั้งแต่งวดหกสามพี่น้องเพิ่นให้หลักสิบหก ให้หลักหน่วยสามจับคู่ให้หกสามเข้าตรงๆนะครับคนด่านขุนทด งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่สิบหก เมษายนสอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชุดบนอย่างเดียวของคนด่านขุนทดเอานั่งยายอ้วน นั่งนั่ง เออเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะถือไปขั้วบ้านเจลอตเตอรี่ ยายจอยเฮ็ดหยังไรอยู่พุ่น
จะขัวไก่
อ่า
ขัวไก่สิแกงไก่ใส่วุ้นเส้น
แกงแกงไก่ไส้ร่อนนี่ปะ
ไก่ร่อนจ้ะ
โอ้ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
อ่า
ไก่บ้าน
มือแรกยายอ้วนจะไปใส่กับมือแรกเนี่ย
ไปเบิ่งหมอลำ
เบิ่งหมอลำพี่น้อง
แม่น
บ้านอ่าติดกันนี่แหละครับผม เพิ่นมีหมอลำคณะใหญ่บุญสลองสิมสลองโบสถ์ ยายจอยว่าไปนำบ่
บ่
ไปแต่ยายอ้วนกับอ่าพี่อีกพี่สาวผู้หนึ่งอันนี้เพิ่นเป็น เพิ่นมักพี่น้องหมอลำคันมีหมอลำคณะใหญ่ๆอ่ามาเพิ่นไปเมดเพิ่นมักเบิ่งฮอดสอดแจ้งเพิ่นว่าอยู่ฮอดสอดแจ้งบ่
อันเขาลำลาแข่งขลุ
ลำลา อ่า
บ่แกงบ่มาก็บ่
บ่แจ้งบ่เลิกมามาโอ้
เมาจะมานอน
อ่า ยายอ่อนท่านผู้ชม
เลื่อนมาก
ท่านได้ท่านได้ฝันมายายอ่อน
บ่
บ่เขาหลายงวดพี่น้องนะครับนะบ่เขาเออคือว่าลูกสาวฝันในตัวใดเมื่อกี้นี่
ฝันได้อัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นผีมาบอกเพิ่นสองแปดเจ็ด
ฝันว่าอย่างไรก็
อันฝันเห็นผู้เฒ่ามาเขียนให้ใส่กระดาษสองแปดเจ็ด
อืมฝันผีผู้เฒ่าวะ
เออ
เขียนใส่กระดาษให้
กระดาษให้ใส่กระดาษ
โอ้ฝันมือออกกันบ่ฝันขึ้นก่อนออก
ฝัน ฝันวันที่สามสิบเอ็ด
อืมขึ้นวันที่สามสิบเอ็ด
เออ
เออ เอานะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะไปบ้านเจลอตเตอรี่ทำชมจะพาไปรับชมนะครับคนด่านขุนทดนะผมหลักสิบบน นะเพิ่นส่งมาให้แล้วเขาตั้งแต่ชุดเพิ่นให้มาชุดบนเพิ่นงวดนั้นหกสามเข้าตรงๆงวดที่ผ่านมาบอกเขาพี่น้องมีเขาไม่หลุดเป็นแนวทาง นะครับท่านผู้ชมอ่าเอาจังไปพอกันญี่ปุ่นสอนดอกกระเจียวยายจอยพี่ถุงดอกกระเจียวเบิ่งนะ อันนี้แม่หมูเพิ่นซื้อมาฝากตะวิน
มางามแท้
ตะวินอ่าดอกกระเจียวกระเจียวขาวออกแล้ว
โถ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 
บ่าวเฒ่าได้น้องใหม่มาแกง
เออได้ชุดอันแกง
อืม เอานะครับจังไปพอกันท่านผู้ชม
ควบลงโปงเป็น
อืม ไปท่านผู้ชม นะครับกำลังจะมืด นะครับ เจอกันที่ครัวบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมครัวบลงโปงเปงนะครับ อ้าว เต้าหู้ไปไหนแล้ววันนี้ <laughs> เต้าหู้ไม่อยู่อยู่แต่ไอ้กล้วย กล้วยกับเต้าวินท่านผู้ชม นะครับ ฝากกันที่เก่าด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ที่สตูดิโอนะครับผมสตูดิโอขั้วบลงโปงเปง นะครับขั้วบานเจลอตเตอรี่นะครับพอกันทุกคำทุกแรงที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลังจากกลับเข้ามาจากออกไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้า นะครับมื้อนี้ปุ้ยเออ เจแล้วคือสดใสแท้มื้อนี้ไหมเจกิ๊บเก๋ นะครับผมอ่า
สดใสเตี้ย
สดใสบ่เจ
สดใสบ่สดใสเจ๊กับจังศิลา
อ่าเอา
แต่อารมณ์
นะครับพอกันอยู่ครัวบานเจคือเก่า เดี๋ยวยังกินแรกน้องมันนี่อ่ะสวัสดีครับเจลอตเตอรี่ครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะ
้ มันนี่
ฮะ
ทรงผมดูสดใสนะเจเนาะ
โอ้ยลูกมาจากกรุงเทพเห็นเขาเปียกกันแล้วเปียกให้อีแม่แน่ก็เลยติด้มาแต่มองไปเรียนน้ำโมบุญลา
อ่า อ่า โอ ลูกเพิ่นมา
อ่าลูกกระเจ้ามาจากกรุงเทพ
อ่า ไปเรียนน้ำพระเจ้า
ได้ไปเรียนกันเลยว่าเปียผมให้อีแม่จ๋าแน่เสร็จเขาก็เลยเฮ็ดให้
อ่า นี่ผมมากางเกงตัวนี้เจไร่นี่นะ
ยังว่าบอกกับแม่หมูอยู่ เอฟ ซี ว่าไปซื้อมาอีกจักตัวเนี่ย
เออ
สั่งมาแล้วเสียเสียใส่บ่ได้
สดใส เออ เอามือนี่ปากคือสีแดงๆเจ
อืมมาตาไปเบิ้งอันเวที
มือแรกมีหมอลำ
เมียน
อ่าพี่น้องคุณละท่านผู้ชมอ่าเลยถามเจ
ฮะ
มือแรกไอ้ดังจักสี่ทุ่มเมื่อไหร่จะไปเบิ้งจักน้อยอยู่พี่น้อง
ไปเบิ้งจักแป๊บพ่อได้เป็นบุญตาเนาะ
อ่า บุญบ้านข้างๆนี่แหละพี่น้องนะครับเอ่อบุญบ้านข้างๆเพิ่นสลอง
เมียน
สลองโบสถ์สลองสิม
ค่ะ
นะครับสามมือสามคืนพุ่นนี้
แมน
มือขึ้นกับหนังตึมๆอยู่เนาะ
แมน
มือนี้ก็เป็นหมอลำคณะไง
ไง
ก็เลยว่าอ่าอาจประมาณสี่ทุ่มพุ่นละ
ตีหาทุ่มบุญละเฮาจังไป
เออเอาเอาโต๊ะพับปิกนิกไปน้ำเจไปนั่งตาเบิ้งบ่โดนดอก
จากสิบนาทียี่สิบนาทีเฮากลับมาแล้ว
นะธรรมดาบ่าวเฒ่าก็บ่ค่อยได้ออกไปย่ำขึ้นพี่น้องบ่ค่อยได้ออกไปใส่ดอกท่านผู้ชม
เจ๊คือกันลากับเบ้าม่วนเบ้าดูคนคลาสสิกซื่อๆแต่ว่าไปบ่โดน
บ่ค่อยได้ไป อ่า นอกจากมีบุญ
เทีละสิบนาที
มีบุญข้างบ้านนั่นสิพี่น้องได้ไปทำบุญหยังก็แวะไปเบิ่งจักหน่อยกับเขามาเอาเมนูหยังได้เจ้มื้อนี้
เอ้าแกงน้ำไม่สดแหม่เบ้าเท้า
มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้หน่อไม้มาพี่น้อง
ดอกกระเจียวแม่ดอกกระเจียวงามงาม
นี่ อ่าอันนี้ดอกกระเจียวออกแล้วพี่น้องนะครับกระเจียวปลากระเจียวโคกบ้านเฮา
แมนเอา แมน
นะครับอันนั้นเจ้ต้มน้ำไม้บ่
ต้มน้ำไม่สด
เออมื้อนี้
กำลังเดือด
ได้หน่อไม้สดจากตลาดมา
แมน
ท่านผู้ชมแล้วก็ซื้อเลยซื้อชุดแกงมานี่พี่น้องนะครับชุดแกงเพิ่นก็จะมี
ให้มันจืดก่อนเมาเท่า
เพิ่นก็จะมีผักร่วม
แมนเอาใส่แล้ว
ฟักทองนะครับบวบแล้วก็มีเห็ดร่วมพี่น้องเห็ดร่วมแล้วก็มีใบแมงลักนี่บวบอยู่นี่อันนี้แม่หมูเพิ่นซื้อมาฝากตะวิน
แมน แมน ค่ะ
ดอกกระเจียวโคกกระเจียวปลา
เจ๊ว่าสิตำแก้วอยู่เด้
อ่าเอาอันนี้มีอ่าข้อหมูพร้อมนี่เจ
อันสีสีละสีเฮ็ดน้ำตกแมันบ่
นี่ ใส่เจย่าง
อ๋อ
ย่างข้อไอ้เขาเรียกว่าอ่าพี่น้องข้าวย่างก่อนแล้วเขาจะมาซอยหั่นเห็ดน้ำตก
พ่อเฮิมเฮิม ซอยหานเฮ็ดน้ำตกโอเค
นี่ท่านผู้ชมคอหมูนะครับเอามาเห็ดน้ำตกข้อหมู
พ่อหมัดหมาด
อ่าโอ้โอ้ไปเฮ็ดยังไงญี่ปุ่นนะอ่านี่ครับข้อหมูมันจะนุ่มเจมันจะนุ่ม
แม่น เฮ็ดน้ำตก
เห็ดน้ำตกนะครับ
ไม่ยาก
นี่พี่น้องเมนูมันนี่ละโอ้ยสอนดอกกระเจียวเนาะ
แม่น
อ่าสอนดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวป้ากระเจียวโคกบ้านเฮาออกแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้กระเจียวขาว
แม่น
นะครับกระเจียวแดงก็ออกแล้ว
ล้อก็มีพุ่นล้อ
อ่าเอายับมาพี่บัตรนี่คืนนี้นะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะลงอ่าเจแล้วมักอยู่มุมนั่นแหละพี่น้องแล้วมักอ่าอ่าคล้ายๆจังไดแหละแล้วมุมมักต้นไหนมักนาว
มันไปหมุนโตมันหนาวอยู่ดิสิแม่กำลังกำลังหน่วยใหญ่ได้บ่าวเฒ่า
เออ เออ เออ
ปีนี้เขาไม่ได้ซื้อดอก
เออมาแล้วตัว
ไง
อ่าเอานะครับคืนนี้พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจะลงนะครับผมคนด่านขุนทดนะครับหลักสิบบนชุดบนอย่างเดียวพี่น้องเข้าตั้งแต่งวดหกสามนะเปิ้นให้หลักสิบบนหกหลักหน่วยสามจับคู่หกสามงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ครับผมเปิ้นให้เจ็ดกับหนึ่งหลักสิบ เจ็ดพันมาหลักหน่วย
โอ
อ่า
้
งวดที่แล้วบ่เข่าพี่น้องนะครับงวดเข่างวดรุดเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อใครมีหลักแม่นก็จับมาใส่ของเพิ่นนะครับงวดนี้
แม่นบวกกัน
งวดนี้เพิ่นให้หลักสิบมาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับให้หลักสิบมาคือเก่ากับหลักหน่วย นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับผม อ่า เมนูเจ
กำลังเดือด
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อคนด่านขุนทดนะครับเป็นแนวทางนะครับงวดเข่ากับเข่าตรงๆคืองวดหกสามท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาบ่เข่าเพิ่นให้เจ็ดกับหนึ่งหลักสิบเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาบ่เข่าพี่น้อง นะครับงวดนี้เพิ่นให้มาครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมหลักสิบบนศูนย์เจ็ดแปดนะเพิ่นให้เน้นแค่สองตัวคือเจ็ดกับแปดท่านผู้ชมหลักหน่วยให้มาตัวเดียวนะครับหลักหน่วยให้มาหนึ่ง นะครับหลักหน่วยเพิ่นมั่นใจหนึ่งนะครับจับตัวเน้นคือเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่ครับชุดบนเน้นสองคู่นี้ นะครับศูนย์หนึ่งนี่เพราะว่าศูนย์นี่เพิ่นบนเน้นครับศูนย์หนึ่งเป็นตัวร่อง นะครับชุดนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเพื่อมารางวัลรางวัลใหญ่พี่น้องนะครับเพื่อเข้าได้รางวัลใหญ่หาหาเลขไทยไว้ก็ได้นะครับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่ นะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับผมคืองวดเข่ากับงวดหกสามเข่าตรงๆ นะครับงวดที่ผ่านมาบ่เข่าว่าเท่ากับว่าบ่เข่างวดที่ผ่านมาหลักสิบเป็นให้เจ็ดกับหนึ่ง นะครับหลักหน่วยกับบ่เข่านะครับแต่ว่าเจ็ดหลักสิบนี่ผ่านมาหลักหน่วย นะครับงวดที่ผ่านมาไม่เข้าคนด่านขุนทดนะครับเพิ่นก็ส่งไม่คือเก่า นะครับขอบคุณคนด่านขุนทดพี่น้องนะครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับเพิ่นเน้นคือเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนะผู้ใดมักหลักสิบก็คือศูนย์เจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดกับแปดหลักสิบนะครับผู้ใดมักแต่หลักสิบ นะครับอันนี้ชุดบนอย่างเดียว นะครับผม นะครับผมพุทธละจะมากินข้าวแรกน้ำกัน นะครับ แกงหน่อไม้แต่ว่านี่พี่น้อง ดอกกระเจียวว่ามันต้องกินกับปนกับลาบกับลาบปลาดุกกับปนปลากับหยังยังสินะครับดอกกระเจียวนี่เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีแนวกินกับไหม เออนะครับต้องกินกับปนดอกกระเจียวนี่กินกับ
แมน
กินกับปนปลาดุกปนปลาทูไปจังซั่นนะ
แต่ว่าพวกนี้ต้องกินอย่าให้ข้างขึ้นบ่าวเฒ่ามันสิหวาน
เออ อ้าวเจมันบ่มีแนวกินกับมันก็กินบ่ได้พี่น้องเนาะจะจะกินเพียวๆกับบ่แม่น
ตำแก้วอยู่
<laughs> เอาจะมากินข้าวแรกน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณคนด่านขุนทดพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ได้พี่น้องได้ที่เพิ่นให้มานะครับผมมีงวดเขางวดหลุดเป็นแนวทางท่านผู้ชม
อ่า
ถ้าเพิ่นรู้ว่ามันจะออกตัวใดเพิ่นให้มาแล้วสามตัวตรงๆกับสองตัวตรงๆเลยถ้าเพิ่นฮู้นะครับบ่มีไผฮู้พี่น้องเป็นแนวทาง
แมน เป็นแนวทาง
นะครับยามเขายามเขาเฮาก็ชื่นชม
ค่ะ
ยามบ่เขาก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเอาพอกันคลิปหน้าขอบคุณเจลอตเตอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ